เส้นทางที่เราจะพัฒนาแล้วก็ขับเคลื่อนจังหวัดน่านนะคะ ให้เป็นเมืองจักรยานนะคะที่
เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีความเข้าใจ รับทราบถึงบทบาทหน้าที่ และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนภารกิจดังกล่าว จังหวัดน่านจึงได้กำหนดจัดพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ การพัฒนาและขับเคลื่อนการก่อสร้างทางจักรยานบนถนนหลวง และลู่วิ่งบนทางเท้าขึ้น
ก็คือส่วน part แรกนะคะจะเป็นการทำ MOU ร่วม ปั่นจักรยานตามรถรางได้ไหมคะ
ในบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านและผู้แทนส่วนราชการหน่วยงาน ร่วมลงนามในบันทึกความเข้าใจเพื่อเป็น
ก็เป็นการลงนามนะคะ เอ่อเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ได้มองกล้องนิดนึงนะคะ เราถือปากกาสวยๆค่ะ หล่อๆเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับการลงนามความเข้าใจ M เนี่ยเราจะพัฒนาร่วมกันนะคะ ขับเคลื่อนจังหวัดน่านค่ะ ทางด้านของตำรวจภูธรจังหวัดน่านนะคะสำนักงานโยธาธิการและผังเที่ยวรวมถึงประชาชนในจังหวัดน่านนะคะ ได้ใช้เส้นทางจากครู่หนึ่งค่ะ ก็จะได้ เป็นการแถลง
ครับ การพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้มีความสวยงามมากขึ้น เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับ เราวันนี้เรา MOU กันนะครับ ซึ่งหน่วยงานทั้งราชการแล้วก็เอกชนนะครับ ชมรมวิ่ง ชมรมเดิน และชมรมปั่นนะก็ มาผนึกกำลังกัน เพื่อจะผลักดันให้วันนี้เกิดขึ้นได้ที่ผ่านมาเราก็ยังมีปัญหาในเรื่องของ พอจะทำแล้วเราไม่มีเงินใช่ไหมครับ ไม่มีงบใช่ไหม แต่ผมเรียนว่าในครั้งนี้เนี่ย เรามีงบประมาณรองรับไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ โดยใช้เงินเหลือ